รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ รอบการประเมินครั้งที่ 1 นางสาวรัตดาวรรณ พานาดา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาทรายน้ำรอด และรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนานกหงส์เสรีมีชัย โรงเรียนบ้านนาทรายน้ำรอด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 ตั้งอยู่เลขที่ 8 หมู่ 1 ตำบลนาทราย อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คน มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 250 คน องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ดำเนินการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยการบริหารงานด้วยนวัตกรรม โดยใช้รูปแบบทีมนาทรายดีโมเดล เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ผ่านการมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ดำเนินการตามแผนบรรลุเป้าหมายร้อยละ 85 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาและครู แต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร และนำผลการนิเทศติดตาม และการประเมินผลการใช้หลักสูตร มาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาร้อยละ 85 การพัฒนาการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ดำเนินการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดและประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สรุปข้อมูลกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้รูปแบบ Active Learning ร้อยละ 85 การส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุน การนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตรงตามหลักสูตรสถานศึกษา และส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการรายงานผลและนำไปใช้ปรับปรุงพัฒนาต่อไป ดังสรุปข้อมูลการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ดังนี้ สื่อนวัตกรรมร้อยละ 85 สื่อออนไลน์ร้อยละ 95 สื่อ PowerPoint ร้อยละ 85 และเอกสารประกอบร้อยละ 70 การนิเทศติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ดำเนินกิจกรรมนิเทศภายในสถานศึกษาในรูปแบบออนไลน์ เพื่อกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ครบ 100% ตลอดจนดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษา บรรลุตามเป้าหมายของสถานศึกษาร้อยละ 85 ศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ดำเนินการโดยการขับเคลื่อนกระบวนการ PLC ทั้งระบบ เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ โดยใช้นวัตกรรมการบริหารทีมนาไซดีโมเดล พัฒนาครูจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา สู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยได้พัฒนานวัตกรรมในการบริหารงาน เรื่อง การพัฒนารูปแบบการบริหารโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา โดยใช้นวัตกรรม ทีมนาไซดีโมเดล เพื่อส่งเสริมทักษะดิจิทัลของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้พัฒนารูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบทีมนาไซดีโมเดล เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพในการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารจัดการทั้ง 4 ฝ่าย ได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารแผนงานและงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไป พัฒนาระบบบริหารกิจการนักเรียน และส่งเสริมพัฒนานักเรียน โดยมีสารสนเทศเพื่อการตัดสินใจ บริหารงานด้วยนวัตกรรมทีมนาไซดีโมเดล มีระบบบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นระบบ ได้นำระบบเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้าถึง และนำมาใช้ได้ทันเวลา ดำเนินการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีคุณภาพร้อยละ 100 นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างมีคุณภาพ ส่งเสริมคุณลักษณะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ร้อยละ 100 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนดำเนินการและมีผลการดำเนินงานดังนี้ ดำเนินการกำหนดกลยุทธ์ จัดทำสารสนเทศและแผนปฏิบัติการ การใช้นวัตกรรมทีมนาทรายดีโมเดล เพื่อการบริหาร ให้เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน พัฒนาปรับปรุงระบบการบริหารจัดการ โดยนวัตกรรมทีมนาทรายดีโมเดล สร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ บริหารงานโปร่งใส ตรวจสอบได้ ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรทางการศึกษา มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานศึกษา ผลการดำเนินงานบรรลุตามวัตถุประสงค์ร้อยละ 85 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนมีเครือข่ายความร่วมมือและผู้ที่เกี่ยวข้อง บริหารด้วยนวัตกรรมทีมนาทรายดีโมเดล อย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 เครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประกอบด้วย กลุ่มเครือข่ายผู้บริหารกลุ่มพิบูลรักษ์ ชมรมผู้ปกครอง นักเรียน ชมรมศิษย์เก่า มูลนิธินาทรายน้ำรอด ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ จัดทำวางแผนและพัฒนาตนเองด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะบุคคล สำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา จัดทำแผนและดำเนินการตามแผนการพัฒนาตนเอง ให้มีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะบุคคล สำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาที่ดี ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี แก่ผู้เรียน ครู ผู้ปกครอง และประชาชนทั่วไป องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา รางวัลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับชาติ รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 กิจกรรมการแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 กิจกรรมการแข่งขันคีตะมวยไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 รางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเหรียญทอง ได้แก่ กิจกรรมสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปะกระดาษ ระดับชั้นปฐมวัย กิจกรรมการแข่งขันครอสเวิร์ด ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 กิจกรรมการแข่งขันการเล่านิทานภาษาอังกฤษ Storytelling ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 กิจกรรมการแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทย คำคมเดิม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 กิจกรรมการแข่งขันวรรณกรรมพิจารณ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันการใช้เข็มทิศและการคาดคะเนและการสะกดรอย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 กิจกรรมการแข่งขันสร้างสรรค์ภาพด้วยการปะติด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 รางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันการสร้างสรรค์ผลงานคณิตศาสตร์ โดยใช้โปรแกรม GSP ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 กิจกรรมการแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าส่งเสริมสนับสนุนและพิทักษ์รักษาสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ การรักษาผลประโยชน์และชื่อเสียงของประเทศชาติ การปฏิบัติตนตามหลักของศาสนา การเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมทั้งไม่ต่อต้านการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข